สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้เราจะมารีวิวมือถือสมาร์ทโฟนเกมมิ่งที่แบบว่าแรง เป็นที่ได้รับความสนใจเยอะมากสำหรับคอเกมมิ่งเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ โอ้โห Lenovo Legion เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่สำหรับคนที่แบบสายสตรีมเมอร์สายเล่นเกมหนักๆที่แท้จริงเลยนะฮะ นี่รูปร่างภายนอกเขานี่แบบ เนี่ยโคตรเท่ แค่เห็นก็รู้แล้วนะครับว่าออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยคอเกมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอน เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างครับ ในกล่องนะครับเขาจะมีเข็มไว้แทงซิมออกมา แล้วเขาก็จะมีตัวที่เสียบ USB นะครับต่อออกตัวสายหูฟัง 3.5 ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเคสโทรศัพท์มาให้โอ้โหเคสโทรศัพท์นี่มันจะไม่เหมือนกับเคสโทรศัพท์โดยปกติทั่วไปนะครับ จะมีรูตรงกลางแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะมีความร้อนสูงนะครับ พอใส่เคสแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ป้องกันได้ในระดับหนึ่งเลย โอเค มีอะไรอีกก็จะมีคู่มือ แล้วก็มีสายชาร์จกับอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ตัวนี้1อะแดปเตอร์ แล้วมีสาย USB Type C มาให้ถึง 2 สายด้วยกันนะครับ และอะแดปเตอร์เนี่ยมีรูเสียบนะครับ 2 รูเลย สามารถชาร์จได้ทั้ง 2 รูเลยนะครับอะแดปเตอร์เนี่ยแทบจะเท่ากับโน้ตบุ๊กเลย 65 วัตต์นะฮะ สามารถชาร์จแบตเตอรี่พร้อมกันได้ 2 รู เขาจะมีรูเสียบชาร์จ Type C ด้านล่าง แล้วก็มีรูเสียบชาร์จ Type C ตรงกลางเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราสามารถเสียบชาร์จพร้อมกันเนี่ยแบบนี้นะฮะผมสมมุติว่านี่เป็น 2 สายนะ 2 รูพร้อมกันแบบนี้ โคตรเท่ เอาเฮ้ยมันชาร์จตัวเองเฉยเลย ไม่ลูกหนูจะชาร์จตัวเองไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแล้วก็สเปคของเจ้ามือถือเครื่องนี้กันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมชิปเซ็ตทรงพลังนะครับ Qualcomm Snapdragon 865 Plus นะครับ รองรับการใช้งาน 5G นะครับ มาพร้อมตัวแรม 16 จิกแล้วก็ความจุของตัวเครื่องนะครับ 512 กิกะไบต์นะฮะ ไม่มีช่องเสียบต่อ micro SD card ด้านนอกนะครับ ก็จะมีช่องเสียบตัวซิมอย่างเดียว สามารถใช้งานได้ 2 ซิม ซิม 1 ซิม 2 นะครับ หน้าจอขนาดนะครับ 6.65 นิ้วนะฮะ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 2340 คูณ 1080 นะครับพิกเซลนะฮะ ตัว frame rate จอเนี่ยบอกได้เลยว่าวิ่งถึง 144 เฮิรตซ์มันเป็นจอเล่นเกมแบบในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ตอนนี้ในมือถือเรามีแล้วนะครับ จอ 144 เฮิรตซ์ในมือถือนะครับ นอกจากนี้นะครับยังรองรับอัตราการตอบสนองต่อการ touch หน้าจอนะครับ Touch Sample Rate นะครับ สูงสุดถึง 240 เฮิรตซ์ช่วยให้ทุกสัมผัสของหน้าจอเนี่ยตอบสนองอย่างรวดเร็ว เล่นลื่นทุกเกมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีที่แบบ Dual Technology Architecture นะครับ เพราะว่าอะไรทุกอย่างมี 2 งงอะสิ โทรศัพท์เครื่องเดียวทุกอย่างมี 2 อะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรบ้างนะครับที่มีอย่างละ 2 อย่างละ 2 นะครับ เริ่มตั้งแต่แหล่งพลังงานของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็น Dual แบตเตอรี่นะครับ จะมีแบตเตอรี่ 2 ก้อนในโทรศัพท์เครื่องเดียว ว้าวโคตรเท่ก้อนหนึ่งนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายก้อนหนึ่งจะอยู่ฝั่งขวานะครับ แล้วเป็นก้อนละ 2,500 มิลลิแอมนะครับ พอ 2 ก้อนรวมกันเนี่ยให้ความจุถึง 5,000 มิลลิแอม นี่นะฮะเราถึงมีช่องเสียบ 2 ช่องนะฮะเอาไว้ชาร์จได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเสียบช่องเดียวนะครับ มันจะทำการชาร์จแบบว่า fast charge ปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเสียบพร้อมกัน 2 ช่องเนี่ยมันจะเป็น turbo supercharger ชาร์จป้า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 เข้าไปแบตตั้งแต่ 0% ถ้าเราเสียบพร้อมกัน 2 ช่องนะครับ 34 นาทีนะครับ เต็ม 100% สุดยอดไวมาก แล้วเหตุผลที่เขาเอาแบตเตอรี่ไว้ซ้ายขวานะครับ เพื่อเขาจะเอา logic board นะครับ เป็นบอร์ดที่ประมวลผลของตัวโทรศัพท์เนี่ยเอาไว้ตรงกลาง เพื่อที่เวลาเราจับเล่นเกมเนี่ยเห็นไหมฮะ แบตเตอรี่โอเคมันร้อนอยู่แต่ไอตัวชิปประมวลผล logic board เนี่ยมันจะร้อนกว่าแบตเตอรี่แน่นอน เวลาเราเล่นเกมไปนานๆนะครับ ความร้อนเนี่ยจะไม่โดนมือเราโดยตรงนะฮะมันจะอยู่ตรงกลางแล้วก็จะระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ Double อันที่ 2 นะครับ Dual Type C ตัวนี้นะครับมีช่องเสียบถึง 2 ช่องนะฮะ ดียังไง อีกช่องหนึ่งเสียบชาร์จระหว่างเล่นเกม อีกช่องหนึ่งเสียบหูฟังขนาด stream ได้ฟังได้ใส่หูฟังได้ชาร์จแบตไปด้วยในตัวได้ โดยที่ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมอะไรเลยนะครับ เราสามารถเลือกการชาร์จได้อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับ ว่าชาร์จอันเดียวก็จะเป็น fast charge ธรรมดา แต่ถ้าเกิดชาร์จแบบ 2 อันก็จะเป็นโหมด turbo charge เลยแบบแป๊บเดียวเต็มเลยนะฮะ ตัวที่ 3 นะครับ Dual Shoulder Control นะครับนี่ ด้านบนตรงนี้จะมีปุ่มกดนะจ๊ะ เป็นตัว touch นะครับ ปุ่มกดคู่ด้านบนตัวนี้นะครับทำให้เราสามารถเล่นเกมได้เปรียบคนอื่นเขา <laughs> เราไม่ต้องกดตรงนี้อย่างเดียวนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น gadget ที่เรามาเสริม เราต้องมากดเอามาที่หน้าจอมานั่นมานี่ ไม่ต้อง ตัวนี้สามารถที่กดยิงไปด้วย แล้วก็เดินไปด้วยได้เลยนะครับ เราจะได้เปรียบคนอื่นเขาเวลาเล่นเกมเนี่ย แล้วตัวนี้สามารถตั้งค่าได้เยอะมาก ตั้งค่าได้หลากหลายเกมมากว่า โอเค เราจะให้เป็นซูม เป็นยิง เป็นซ้าย เป็นขวา เป็นอะไรพวกนี้ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ด้วยนะฮะ อันที่ 4 นะครับ อันที่ 4 นี่คือลำโพงคู่หน้า ลำโพงคู่หน้าอันทรงพลังโอ้โห ตัวนี้นะครับมันจะมีแถบแดงๆตรงนี้สองฝั่งนี้คือลำโพงนะฮะลำโพงปกติมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะตรงปลายพอเวลาเราจับปั๊บเข้าไปที่จะเล่น มันก็บังเสียงมันไม่ได้ยิน ตัวนี้เป็นลำโพงเสียง3มิติคือแบบว่าสามารถที่จะแยกเสียงซ้ายขวาได้เวลาเราเล่นเกม PUBG อะไรพวกนี้ที่มันเสียงมัน surround อ่ะ 7.1 อ่ะตัวลำโพงตัวนี้เราก็จะสามารถได้ยินได้ด้วยนะครับว่าโอเคมาทางซ้ายนะมาทางขวานะ ตัวที่ 5 ข้อที่ 5 อันนี้แบบ สุดยอด อันนี้คือสุดยอด คือ Dual Live Streaming ดีมากเพราะว่าเราสามารถ live stream ไปด้วย แล้วก็ record บันทึกหน้าจอไปด้วย เราไม่ต้องเอากล้องอีกตัวหนึ่งตั้ง แล้วก็ถ่ายมาใช่ไหมฮะ ตัวนี้ไม่ต้องนี่กดขึ้นมานะฮะปั๊บ ว่าเห็นไหม เดี๋ยวเอาลงไปก่อน เอาขึ้นมา ป๊าดมันจะมีกล้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตอน live stream นะครับ สามารถที่จะบันทึกเสียงพูดเราได้ ด้านนอกได้ เสียงในเกมได้พร้อมๆกันเลย ไม่ต้องต่ออุปกรณ์อะไรเลย ถือเครื่องนี้ไปเครื่องเดียวกับเน็ตแรงๆ เน็ตดีๆนะฮะ ก็สามารถที่จะ stream ได้เลยขึ้นมาสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอันนี้นี่นี่นี่กัน โอ้ สุดยอดง่ายมาก ฟังก์ชันการ stream นะครับไม่ธรรมดานะครับ สามารถที่จะลบพื้นหลังได้ คือเหมือนกับพวก green screen อ่ะเราสามารถที่จะลบออกไปได้เลย ด้านหลัง ด้านหลังจะไม่มีอะไรเลย จะเป็นตัวเราอย่างเดียว สามารถปรับแต่งหน้าสวยหน้าอะไรได้ ใส่หน้ากากมีแอนิเมชันมีขึ้นมีใส่หมวกกันน็อกมีใส่แว่นตาอะไรพวกนี้ มีครบหมดเลย ไมค์4ตัวตัดเสียงรบกวนรอบข้าง คือถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อมือถือแรงๆนะครับ แล้วชอบเล่นเกมนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลย เพราะว่ามันรองรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ และสุดท้ายนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยน feel ในการเล่นเกม เราไม่อยากถือการเล่นเกมแบบนี้ เราสามารถเอา Lenovo Legion ตัวนี้นะครับ เสียบต่อเข้ากับเมาส์ต่อเข้าคีย์บอร์ด แล้วก็สามารถเล่นเกมได้ด้วยนะครับ มันเกิดมาเพื่อเล่นเกมจริงๆสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับลองไปสั่งซื้อกันดูได้นะครับสำหรับผมเนี่ยมันตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลย เพราะว่าความเรียบหรูดูดีความสวยของเขา การเล่นเกมที่ลื่นลื่นหัวแตก ถ้าเล่นเกมลื่นขนาดนี้ตัวโซเชียลเราไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะไม่ลื่นมันจะกระตุกนะครับเพราะเล่นเกมยังดีขนาดนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วย แล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกขอบคุณครับบ๊ายบาย